สาวแหล่สาวแหล่นะแล่นมาใส่แล้ว มาแล้วมาแล้ว หมู่ไปใส่หมด มายามใดก็เห็นแต่สาวแหล่มาสุดก่อนก็ลงมาก่อนหมู่มางวดนี้ก็เพิ่นได้เผาอยู่เอ้ากลับไปแล้วบัดนี้ สาวแหล่สาวแหล่ สาวแหล่สาวแหล่ มาเร็ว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  ท้องแนวแตกใช่แหละ หืม อย่างน้องแดงน้องแดงน้องแดงกล ไหวลอกแลกลอกแลกหางสีแพ้แว่ กะแมนอีแหล่นี่ล่ะ อีแหล่อีแหล่อีแหล่ กินอยู่ผู้เดียวหมู่เขายังบ่มา ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น กินผักท่าแหละเอ้ยน่ะ สองตีนเพิ่นพะงาบเราได้ อืม กินเป็นตาแซ่บตาได้มันก็ได้ กินน้อยส่วนสุแนวเอ้า กิน ผู้น้อยก็หมู่นี่ อืม ตีนเหยียบปั๊บ อยู่ทางกินกินผู้เดียวจักหน่อยเขาขึ้นมาแล้วบ่ได้กิน สาวแหล่ สาวแหล่ผู้รือชม สาวงามผู้รือชม <laughs> กินง่ายไวๆ ง่ายไวๆได้ลูกดกๆ อืม เต็มที่เลยหมู่ยังบ่มากินเต็มที่ผู้น้อยผู้ย่อยก็หมู่นะ ท้องแตกอะไรมื้อนี้นะ อืม อืมโอ้ยมากวนเนาะแหละมากวนใจกำลังกินแซ่บๆมาเลยมาพี่มาพี่พี่วุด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  มาเร็วมาพี่ มาเร็ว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  วุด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  พี่ มาพี่ มาเร็วมาเร็วเบิ่งเศษอาหารเต็มอยู่พี่
คนเลย
เสียมอยู่ไสซะ
จักลงเอาขึ้นเมือนะ
ไปกินอยู่พุ้นบัดนี้ โอ้ยแหล่ท้องแตกอยู่ผู้เดียวบัดนี้ เขาบ่ขึ้นมา ท้องแตกแน่นอนมื้อนี้ท้องแตกแน่นอน มาพี่มาพี่ อีแหล่มาพี่ กินอยู่ผู้เดียวแล้วแหละเด้อลงไปหาหมู่ก่อนบัดนี้ พากันไปใส่หมดคือบ่ โอ้อยู่เทิงภู ผู้พากันลงมาเลยผู้ อยู่แต่เทิงพุ้นซะเนาะ นึกว่าพากันอยู่ลุ่มพากันอยู่แต่เทิงพุ้น นะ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  ญาติกัน มีเศษอาหารเด้บัดนี้มักแล้วกันเศษอาหารถ้าบ่มีเศษอาหารแล้วโอ้ยควัดพุ่นควัดพี่เฮาบ่อยากกินแหละ อืม เพิ่งคืออยู่เทิงบ่ดังเพราะบ่เห็นแนวมาเพราะอยู่เทิงพูนอยากให้มันเสื่องกับลูกมันดูดูพี่น้องเอ้ยอืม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 ไปอยู่ปูปูก็บ่ไปติงอืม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  ฮอดพากันขึ้นไปนอนแล้วบ่มื้อนี้มันค่ำ หืมบักทักหลัง ขึ้นไปนอนแล้วบ่มื้อนี้นะหืม คือบ่เห็นหืมหืมหืม หืมอีแหล่จะมันท้องแตกแล้วมื้อนี้ โอ้แล่ลงมากินก้อนหมูเลยเด้อมื้อนี้นะหืม ท้องแตกท้องแตกสิขึ้นปลาละเด้อมื้อนี้ค่ำแล้ว ขึ้นปลาละได้บาดนี้ ค่ำแล้วค่ำแล้ว อาหารมืดแล้วก็บัดนี้ก็เศษอาหารมืดเลย ทำมืดแล้วก็พากันมากินผักแล้วเนาะบัดนี้ยำก็ต้วยก็ต้วยอยู่ อืม ขึ้นปะละเด้อบัดนี้เด้อมืดเลยค่ำเลย มื้ออื่นเวลาจะออกไปหาอยู่หากินข้างนอก